เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นมิตซูครับ Mitsubishi Lancer ปี เก้าสี่ ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวย รถขับใช้งานได้เลยครับ ราคาถูกๆ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานนะครับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วงครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยกระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภาษีปีหน้าครับ หกเก้า ห้องเครื่องสะอาดนะครับ สะอาดเดิมๆคันหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอักอยู่ครบ เล่มเอกสารครบ แล้วก็ยังมีประกันชั้นสามให้ด้วยครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ คุ้มค่าแน่นอน พิกัดดูรถอยู่ระยองครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ